เรามี tagline ที่เราใช้เป็นสโลแกน จะเห็นอยู่ในโลโก้ มี Britania ปุ๊บก็จะมีตัวเล็กๆ วิ่งอยู่ข้างล่างว่า A Life You Love ก็คือปณิธานที่เรามุ่งมั่นนะคะ ที่จะทำบ้าน ให้เป็นที่ที่ลูกค้าได้สามารถใช้ชีวิตในแบบที่ลูกค้ารัก สวัสดีค่ะ ศุภลักษณ์ จันทร์พิทักษ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Britania จำกัดมหาชนค่ะ ช่วงที่เราเจอวิกฤตมา สอง ปีเนี่ยค่ะ เรื่องของสินเชื่อก็ดี เรื่องของกำลังของผู้บริโภคเนี่ย ในในกลุ่ม segment ที่เป็นระดับกลางบนเนี่ยไม่ค่อยเจอกับเรื่องของปัญหาทางสินเชื่อ เราก็เลยขยับมาที่ตัวกลางบน ซึ่งซึ่งจะเห็นได้ในปีนี้นะคะว่ามีการเปิดตัว ในระดับ ของกลางบนที่เราใช้แบรนด์ Grand Britania นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ตัดสินใจว่าเราจะทำก็คือ segment ที่เป็นพรีเมียมนะคะที่เปิดตัวไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะก็คือ Belgravia ค่ะ Belgravia ก็จะเป็นอะไรที่ Luxury นะคะอยู่ใน ระดับที่ คือต้องตั้งใจทำมากๆ แล้วก็ มีความถึงมีความพร้อม อย่างคำว่า Luxury เนี่ยเราก็ไม่ได้ตีความเป็น Luxury แบบเดิมๆคำว่า Luxury ของเราเนี่ยกลับไปเน้นที่คุณภาพค่ะ ไปเน้นที่ความครบนะคะ แล้วก็เน้นที่บรรยากาศ เน้นที่ตัววัสดุนะคะ แล้วก็ เรามองกลุ่ม segment ของเราตอนนี้จะเห็นว่า structure ทาง ทางสังคมเราเนี่ยเรามี Young Successor เยอะมาก ก็จะเป็นคนรุ่นใหม่นะคะที่มีรสนิยมชอบความทันสมัยนะคะ แล้วก็ ต้องการ ความเป็นส่วนตัว ซึ่ง combination เหล่านี้เราก็มาทำการบ้าน สูตรในการทำธุรกิจอสังหาเนี่ยมันมีอยู่สูตรเดียวอะค่ะ เข้าใจลูกค้าไหม ถ้าเข้าใจลูกค้าแล้วก็ก็จะมีเกณฑ์ของของแต่ละ segment นะคะ ถ้าดูแล้วเข้าเกณฑ์แล้วก็ที่สำคัญคือคุ้มค่า แล้วก็ได้ตามคาดหวังเนี่ย เราก็ไปต่อได้ ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ลูกค้าเราเนี่ย value ของลูกค้าที่ที่ให้กับ อสังหาเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่มากกว่าการคิดพื้นที่ หรือว่าการคิดในเชิงปริมาณ กลับเป็นคุณค่าในเรื่องของการได้ใช้ชีวิต มี co-happy space กับครอบครัวนะคะ การได้ใช้พื้นที่ที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ปลอดภัยมีความเป็นส่วนตัว แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเป็น multi purpose อยู่อาศัยก็ได้ทำงานก็ได้นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะก็เหมือนกับ เป็นมรดกชีวิตอีกอันหนึ่งนะคะ ถ้าจะถามในมุมของสถาปนิกนะคะก็คิดว่า สถาปัตยกรรมแบบอังกฤษเนี่ยมันสะท้อน สะท้อนความเป็นระเบียบ ความหรูหรานะคะแล้วก็ความมั่นคง ซึ่งสไตล์ของอังกฤษเนี่ยก็ถือว่า ใช้คำว่าอะไรดีคะ คลาสสิกนะคะแล้วพอมาบวกกับแนวคิด ที่ วัสดุอะไรต่างๆในยุคปัจจุบันเนี่ยพอเรามี inspiration ตรงนั้นเนี่ยมันก็สามารถมาต่อยอดให้งานดีไซน์แล้วก็จะเห็นว่าชื่อบริษัทเองเนี่ยก็ Britain นะคะ Britania คนที่รักอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคตัวบ้านเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีการแสดงออกที่ ออกมาเป็นแบบอังกฤษจ๋าขนาดนั้นเนื่องจากสภาพอากาศของเราเป็นเขตร้อนนะคะแต่ว่าในพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นสโมสรเนี่ย ทุกโครงการเนี่ยเราก็จะ คงเอกลักษณ์ของ Modern British นะคะที่ที่จะเห็นใน สโมสรหรือว่า ตรงซุ้มทางเข้าของเราทุกที่ค่ะ ในปี สองสิบเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ เป็นครั้งแรกที่เราเจอโควิดแล้วเราก็เหมือนว่าเรารับมือได้นะคะแต่ตัวทีม Britania เองเนี่ยมองแล้วว่าตอนวันนั้นเนี่ยเราพูดเรื่องเราตีตีความคำว่า social distancing เยอะมากแล้วคำว่า social distancing เนี่ยมันหมายถึงการเว้นระยะห่างซึ่งมันคือ space เพราะฉะนั้น ทีมพี่ก็เลยขยาย ขยายมุมมองแล้วก็ขยายคอนเซปต์ ขยาย base ในการทำงานให้เป็น human centric ซึ่งหมายถึงทุกคนที่เป็นสมาชิกในครอบครัว บางครอบครัวเนี่ยสาม generation เลยนะคะ กลับมาดีไซน์แล้วก็ rearrange พื้นที่ใหม่เลยนะคะเราจะแยกโซนนิ่งเป็น day zone กับ night zone ซึ่งก็ day zone เนี่ยคือพื้นที่ชั้นล่างทั้งหมดนะคะ night zone คือพื้นที่ชั้นบนแล้วก็ให้ความสำคัญกับ day zone ค่อนข้างมากเพราะว่าใน day zone เนี่ยทุกคนจะต้องอยู่ด้วยกันมีมีบรรยากาศของเอ่อมุมที่สามารถใช้ทำงานได้แล้วก็มีส่วนที่ใช้พักผ่อนมีส่วนของความ ความเป็น Family เกิดขึ้นทุกคนคุณแม่ก็ทำกับข้าวมากขึ้นนะคะ ลูกก็ต้องเรียนอยู่ที่ อยู่ที่บ้านคุณพ่อก็ต้องประชุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็มีการปรับตัวแบบข้างใน interior ข้างในค่อนข้างเยอะ สิ่งหนึ่งที่เรา ที่เรารู้สึกว่าเราเราทำแล้วออกมาได้เข้าสถานการณ์เนี่ยก็คือบ้านเราเนี่ยกึ่งกึ่ง smart home แล้วก็ทุกห้องเนี่ยจะมี ยู เอส บี port ที่จะทำให้ ทุกมุมสามารถเชื่อมต่อกับโซเชียลได้ตลอดเวลา เราปรับตัวเองขึ้นเป็นบริษัทมหาชนค่ะ ซึ่งการที่เราตัดสินใจลุกขึ้นมาปรับตรงนี้เนี่ยก็ปณิธานของเราอะนะคะ เราอยากทำ ทำแบรนด์ทำสินค้าและบริการเราให้ให้มันยั่งยืน เราเชื่อว่าการที่เราเป็นมหาชนแล้วก็เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อะค่ะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ย สามารถ ดำรงอยู่ได้นะคะ โดยโดยมีหลักการที่ถูกต้อง ทั้งเรื่องของตัว corporate governance นะคะ ธรรมาภิบาล เรื่องของการคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม นะคะ นอกเหนือจากเรื่องในเชิงธุรกิจอย่างเดียว จริงๆเราเหมือนเราเหมือนมี ดี เอ็น เอ จาก Origin นะคะ ก็จะเห็นว่า Origin ก็จะมี business model อะไรแปลก ทันสมัยนะคะ แล้วก็เราเราก็คิดว่าแนวโน้มต่างๆ เรื่อง disruption เนี่ยก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นในแง่ของการเติบโตเนี่ย แน่นอนค่ะ Britania เขาคงยังเติบโตไปอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ location เราก็จะมีการขยายตัวมากขึ้นนะคะ หรือว่า business model ที่อาจจะมี joint venture หรือว่าการร่วมทุนอะไร กับบริษัทที่เราเห็นว่าน่าจะทำธุรกิจด้วยกันได้ หรือว่าสอดคล้องกับ ธุรกิจเรานะคะที่จะมาเสริมกัน ทุกครั้งที่ผู้บริโภคนึกถึง สินค้าหรือบริการแนวราบเนี่ย Britania ก็อยากเป็นอีกอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะที่ผู้บริโภคที่ต้องการบ้านที่มีคุณภาพนะคะมีการดูแลที่ดี มีบริการที่ใส่ใจไม่เหมือนใครนะคะก็ ก็จะต้องนึกถึง Britania อันนี้ค่ะก็ ก็คือ ความตั้งใจจุดมุ่งหมายจริงๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราก็อยากให้ ทั้งผู้บริโภคและก็เราเนี่ยมีประสบการณ์ดีๆ ร่วมกันนะคะเพื่อให้สังคมของประเทศไทยเนี่ยได้ได้แข็งแกร่งนะคะมันสังคมที่ดีก็ต้องเริ่มจากครอบครัวค่ะแล้ว Britania ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของตรงนั้น